ประเทศจีนได้เริ่มการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งพรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ 20 ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 22 ตุลาคม โดยในการประชุมที่ผ่านมาได้รับทราบถึงแนวคิดของ Xi Jinping ที่กำลังจะเข้าสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีจีนเป็นสมัยที่ 3 ซึ่งเป็นการประชุมที่ทั่วโลกเฝ้าจับตา เพราะจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับทิศทางการขับเคลื่อนของประเทศจีน หลังผ่านวิกฤตหลายเรื่องในช่วงเวลา 5 ปีที่ผ่านมา ทั้งสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐ รวมถึงวิกฤตโควิด -19 วิกฤตพลังงานโลก และวิกฤตเศรษฐกิจโลกถดถอยประธานาธิบดี Xi Jinping ของจีนกล่าวเปิดประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนหรือ CPC ครั้งที่ 20 โดยเน้นย้ำว่าจีนมุ่งมั่นที่จะรวมประเทศกับ Taiwan และการแก้ไขปัญหา Taiwan เป็นเรื่องของจีน อย่างไรก็ตามจะไม่มีทางปฏิเสธสิทธิ์ที่จะใช้กำลังเพื่อนำ Taiwan กลับมา ประธานาธิบดีสีกล่าวว่าจะยังคงพยายามเพื่อการรวมชาติอย่างสันติด้วยความจริงใจและความพยายามอย่างที่สุด แต่เราจะไม่มีทางสัญญาที่จะยกเลิกการใช้กำลังนำ Taiwan กลับมาและสงวนทางเลือกสำหรับการใช้มาตรการที่จำเป็นทั้งหมดไว้ สิ่งนี้มุ่งเป้าไปที่การแทรกแซงจากภายนอกและผู้แบ่งแยกดินแดนไม่กี่รายที่ต้องการเอกราชของ Taiwan ไม่ได้มีเป้าหมายที่เพื่อนร่วมชาติชาว Taiwan พร้อมเสริมว่าการรวมประเทศจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ประธานาธิบดีสียังกล่าวด้วยว่าเราได้แสดงความเคารพและห่วงใยต่อเพื่อนร่วมชาติชาว Taiwan และดำเนินการที่จะเป็นประโยชน์ต่อ Taiwan เราจะยังคงส่งเสริมเศรษฐกิจและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมรวมถึงความร่วมมือกันต่อไป นอกจากนี้ประธานาธิบดีสียังเตือนไม่ให้สหรัฐและประเทศอื่นๆเข้าแทรกแซงกิจการ Taiwan ท่ามกลางความตึงเครียดที่รุนแรงขึ้นหลังนายแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเดินทางเยือน Taiwan ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมขณะที่ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดี Tsai Ing-เหวินแถลงสุนทรพจน์เนื่องในวันสถาปนาสาธารณรัฐจีนตรงกับวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมาว่า รัฐบาล Taipei เสียใจเป็นอย่างยิ่งต่อการที่รัฐบาลปักกิ่งยกระดับการข่มขู่และคุกคามสันติภาพตลอดจนเสถียรภาพของช่องแคบ Taiwan และภูมิภาค ใช่เน้นย้ำว่าความขัดแย้งด้านอาวุธไม่เป็นผลดีกับทั้งสองฝ่าย อย่างไรก็ตามการเจรจาต้องเกิดขึ้นบนพื้นฐานสำคัญที่ว่ารัฐบาลปักกิ่งให้เกียรติและมีความเคารพต่ออธิปไตยเสรีภาพและความเป็นประชาธิปไตยของ Taiwan เท่านั้นมิเช่นนั้นไม่มีการประนีประนอมอย่างเด็ดขาดและประกาศว่า Taiwan พร้อมจะยืนหยัดเพื่อพิทักษ์อธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของตัวเอง